สร้างความประทับใจให้ทั้งแฟนคลับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ เมื่อเหล่าซูเปอร์ฮีโร่จากญี่ปุ่น มาสค์ไรเดอร์บินตรงมาเปิดการแสดงสุดมัน ให้ชมกันแบบสดๆ ใน มาสค์ไรเดอร์ ไลฟ์ สองพันสิบสอง ณ โรงละครกาดเธียเตอร์ชั้น ห้า อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว แถวยาวเหยียดที่เห็นอยู่นี้ แน่นอนค่ะ ว่าคือแฟนๆ มาสค์ไรเดอร์ที่กำลังจะได้ชมการแสดงสุดอลังการ ทั้งแสง สี เสียง และแอคชั่นสุดมัน คุณภาพและมาตรฐานเดียวกับประเทศญี่ปุ่น กับภารกิจปกป้องโลกครั้งใหม่ใน มาสค์ไรเดอร์ ไลฟ์ สองพันสิบสอง นั่นเอง งานนี้นอกจากแฟนๆ จะได้สนุกกับโชว์สุดมันแล้ว ยังได้พบกับการเปิดตัว มาสค์ไรเดอร์ ดับเบิลอีกด้วย เรียกว่าเรียกเสียงเฮได้สนั่นฮอกันเลยทีเดียว
เจเจครับ สนุกครับ
ชอบตัวไหนมากครับ
ชอบนิเคตครับ
นี่เค
เพราะว่าสามารถเปลี่ยนตัวได้เยอะครับผู้กองครับ
วันนี้เป็นมาสค์ไรเดอร์นะครับ
มาสค์ไรเดอร์ดีเคทครับ
ใช่พี่ดูหน่อยได้ไหม ดีเคทำให้ แล้วเมื่อกี้ดูแล้วเป็นไงครับสนุกไหม
สนุกครับ
ชอบอะไรบ้างครับ
ชอบชอบมาสค์ไรเดอร์บิกิสไนท์กับมาสค์ไรเดอร์ดีเคท
ดูจบแล้วแฟนๆ มาสค์ไรเดอร์ยังได้ meet and greet ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับมาสค์ไรเดอร์ฮีโร่ของพวกเขาอีกด้วย บอกได้คำเดียวว่างานนี้กาดสวนแก้วจัดหนักจัดเต็มความสนุกเพื่อแฟนๆชาวเหนือทุกคนจริงๆค่ะ